บายโดยคุณดาฟกบูม โอ้ my god น้ำมันช่าง ร้อนหรือไม่ก็เย็น เอ้ย ลงไปก่อนลงไปก่อน โอเคครับพี่ โอเค ไหนมาดูสภาพบ้านเมืองสิ สวยงามแดงกล่ำพังพินาศ เสียง อะไร ฮะน้ำอะไรอ่ะเฮ้ย ไหนจะกูมาสิ อะไรอ่ะ ก็ไม่มีอะไรนี่เฮ้ยอะไร อย่าทำอะไรนะ เราเป็นฝั่งมนุษย์ นายพาฉันไปหาจุดได้ไหม นายพาฉันไปหาจุดปลอดภัยหน่อย ไม่ นายกลับไปตรงนั้นสิ โอ้ โอ้ my god โอ้ shit โอ้ my god โอ้ shit โอ้โห แรงก็มาใส่อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวที่มาดิ จากนั้นจะเกิดการนะโอ้โห ก็ ช่างสวยงาม โอ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะ เมื่อกี้เห็นเงาอะไรบางอย่าง อะไรด้านหลัง โอ้ยโอ้ยชีสมาเดี๋ยวอยากเล่นโปครับอยากเล่นโปเฮ้ย โอ้ เรียน ไหนจะมาเล่นโปวะ มาเล่นโปเว้ย มาดิครับ ไป โอ้ ตายซะ
White Bro is aiming at
นี่เขา โง่หรือเปล่าเนี่ย
Is he stupid? We saved your life.
พวกเราช่วยนายแล้วนะ แรงนะ
Relax. We here to hurt nobody.
พวกเราไม่ได้ทำอะไรนายสักหน่อย
Time for us to become friends.
ได้เวลาที่พวกเราจะเป็นเพื่อนกันแบบเต็มแล้ว
Officially.
ในตลอดกาล ป่วยแล้ว
<laughs>
ฉันไม่ได้ขอแบบนั้น
We are not asking.
มา เล่นเกม hard ไม่ได้ ไปกันต่อ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ